สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปทาง channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 ทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ใต้ทางด่วนสเตเดียมด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆนะฮะให้ติดตามทาง YouTube ไว้นะครับใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 นะครับผม ก็สำหรับเมื่อวานนะครับที่ผ่านมานะครับในส่วนของ 2 คู่หน้าคลิปเลบาเต้ชนะแต่ว่าชนะประตูเดียวก็เลยหูแหว่งไปนะครับเหนืออาบาเซเต้ 1-0 นะครับส่วนแอสตันวิลล่านี่มาพอดีเลยครับ 2-0 เหนือสเปอร์ก็ happy กันไปนะครับเมื่อวานตัว V เนี่ยคัมบูนะฮะก็ถ้าใครเชียร์ก่อนก็ได้เฮอยู่นะฮะแต่ถ้าเชียร์ทีหลังก็อาจจะเจ้าหรือถึงขั้นแหว่งนะครับส่วนตัวเน้นเมื่อวานเนี่ยชาร์ปบอกไม่ทำให้ผิดหวังนะเสมอ SK บาน 2-2 ก็ happy ไปนะครับผม จะมีหลุดแค่เพียงไอแพทริกทิสเตอร์ที่แพ้นะครับนะ 0-2 นะครับอ่ะโอเคนะครับส่วนวันนี้ นะครับใครที่ต้องการอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่อัปเดตให้ในทุกๆวันนะครับตัวนี้ตัวชอบตัว V นะฮะก็สามารถสอบถามโดยการเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้นะครับที่ @ln45 นะฮะหรือว่าจะเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ก็ได้นะครับในคอมเมนต์ปักหมุดใน description ครับก็สามารถเข้าไปเพิ่มเติม เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักเข้าไปสอบถามอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ฟุตบอลในวันเสาร์ครับที่ 17 พฤษภาคม 2568 ก็เดินทางมาสู่ช่วงท้ายของซีซั่นแบบเต็มตัวแล้วนะครับซึ่งวันนี้คู่แรกเราจะไปส่งท้ายฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับฮอฟเฟนไฮม์เจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 15 นะครับซึ่งโอกาสที่จะรอดตกชั้นเนี่ย <coughs> จากภาพรวมดูแล้วโอกาสก็ค่อนข้างสูงถึง 80% นะครับเพราะว่าแต้มเนี่ยพวกเขาก็นำอยู่ 3 แต้มนะครับแล้วก็ลูกได้เสียดีกว่าด้วยนะครับขอเพียงแค่ไม่แพ้บาเยิร์นมิวนิกถ้ามี 1 คะแนนเนี่ยรอดแน่นอนนะครับหรือแพ้ให้น้อยที่สุดนะครับยังไงก็มีโอกาสที่จะรอดค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนบาเยิร์นเนี่ยฉลองแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ ให้โอกาสนักเตะนะครับเป็นบางรายที่จะส่งท้ายกับสโมสรอย่างพวกโทมัสมูลเลอร์อะไรเงี้ยนะครับในฐานะตำนานเกมนี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่งพวกแฮร์รี่เคนไมเคิลโอลิเซ่อะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นตัวหลักได้ส่วนเจ้าถิ่นเนี่ยนะครับฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยจริงๆเกมวันนี้มีปัญหาในเรื่องของตัวเจ็บในเกมรับหลายตัวนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวรุกก็ยังมีพวกอังเดคามาลิชอดัมโฮเซกอะไรพวกนี้เป็นตัวเลือกได้นะครับซึ่งให้บาเยิร์นเนี่ยต้องชนะ2ประตูขึ้นไปนะครับ1ประตูหูแหว่งนะครับผมว่านะโอกาสที่มันจะอารมณ์อร่วยกันเนี่ยก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะเป็นนัดสุดท้ายละนะครับแล้วก็บาเยิร์นเองก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเร่งเกมอะไรมากมายนะครับเกมนี้มีโอกาสถ้าชนะก็อาจจะชนะประตูเดียวหรืออาจจะเสมอกันไปเลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่าฮอฟเฟนไฮม์ จะ ไม่แพ้หรือว่าแพ้แค่ประตูเดียวนะครับขอเชียร์ที่ฮอฟเฟนไฮม์นะครับคู่ที่ 2 ไปที่ศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษนะครับในรอบชิงชนะเลิศคริสตัลพาเลซเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเล่นกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับพาเลซในลีกที่ 12 นะส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่ที่ 6 นะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยรอบที่แล้วเนี่ยทางด้านของคริสตัลพาเลซหักด่านแอสตันวิลล่ามาได้ครับ3-0นะครับส่วนแมนซิตี้ชนะฟอเรสต์ 2-0 นะครับในเกมรอบรองชนะเลิศนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับก็จะใช้เอเบเรเซเอลเช่นะครับซึ่งเป็นแกนหลักสำคัญเลยนะครับแล้วก็ยิง 5 จาก 4 เกมหลังสุดด้วย 5 ประตูจาก 4 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูใน FA Cup ซีซั่นนี้ไปแล้วถึง 4 ประตูด้วยกันนะครับผมส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะก็ยังคงมีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับซึ่งเป็นตัวรุกอันตรายที่สุดนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยเหมือนจะดู drop ๆลงไปแต่ว่าตัวเลขก็ยังค่อนข้างสูงนะ30 ประตูจาก 41 เกมนะครับผมเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยก็ยังโหดอยู่หลังๆอาจจะแผ่วไปหน่อยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสส่งท้ายของเควินเดอบรอยด้วยนะครับที่จะน่าจะเป็นรายการสุดท้ายของเจ้าตัวกับทีมและที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์นะครับผม ซึ่งคู่นี้เนี่ยทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ขอแค่ชนะได้เฮเต็มนะตอนนี้ขอแค่ชนะได้เฮเต็มนะครับผม น่าจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าด้วยความที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมว่ามันมีประสบการณ์นะครับในการเอาตัวรอดในเกมรอบชิงอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะแล้วก็ปีนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังในหลายๆเรื่องนะครับดังนั้นการได้ถ้วย FA Cup นะไปครองในปีนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นการอย่างน้อยก็มีถ้วยติดไม้ติดมือในซีซั่นนี้น่าจะเน้นเต็มที่นะครับจริงๆมุมที่น่าเป็นห่วงก็อาจจะเสมอนะครับแต่เชื่อว่าถ้าเล่นได้ตามหลักตามฟอร์มแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะมีโอกาสชนะไปได้ค่อนข้างจะสูงมากกว่าอยู่แล้วนะครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับยังไงลองนำไปพิจารณาเพิ่มเติมไปดูอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่าน happy มีความสุขเจอใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ